สวัสดีครับน้องตุ้ยครับ
สวัสดีครับพี่แบ๊ก
ครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไรดีน้องตุ้ยครับผมฮะ
วันนี้ผมมีคำถามเกี่ยวกับเสาหลักเมืองเชียงใหม่ ต้นยาง
อ่า
ยักษ์ และท้าวเวสสุวรรณมีความเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
โอเคครับเป็นคำถามที่จริงๆแล้วมันเป็นคำคำถามที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะนะครับครับผมฮะ เดี๋ยวอยากจะเริ่มที่สิ่งที่พี่ก็เคารพแล้วก็ดูใหญ่ที่สุดในภาพคำถามทั้งหมดก็คือ ท่านเริ่มที่ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับครับผมฮะท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็จะมีความรู้ความเห็นที่หลากหลายต่างกันไปเช่นในนิกายมหายานเนี่ยก็จะมองว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความโชคดีแล้วก็มีราชเลขาติดตามตัว ติดตามองค์ท่านเนี่ยประมาณแปดองค์เวลาพี่ไหว้ท่านเนี่ยพี่ก็จะมีจอกชา หนึ่งจอกเป็นประธานแล้วก็อีกแปดจอกล้อมรอบหมายถึงว่ามีทั้งหมดเก้าจอกนะครับโดยมีท่านเป็นประธานก็คือ ถวายองค์ท่านเองแล้วก็ราชเลขานะครับเวลาไปอินเดียคนอินเดียก็จะรู้ว่าเนี่ย รูปเคารพที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่ถ้ำอชันตาเอลโลลานะครับใครไป อยากจะได้ขอพรเรื่องโชคลาภให้ไปที่นั่นนะครับชาวฮินดูนะครับที่เคารพพระแม่ลักษมีก็จะรู้ว่าในภาพของพระแม่ลักษมีเนี่ย ก็จะมีที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็จะต้องมีรูปของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นผู้ที่ถือกุญแจ ขุมทรัพย์ของพระแม่ลักษมีไว้นะครับกับผมฮะ ใน มุมมองของพระศาสนาก็จะมองว่าท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นผู้ที่ถือกุญแจขุมทรัพย์ของพุทธศาสนาไว้ นะครับ ส่วนสังคมไทยล่ะครับนะครับสังคมไทยมองว่ารับทราบดีว่าท่านเป็นหนึ่งในจตุโกบาเอ่อจตุโลกบาลนะครับคือเป็นหนึ่งในเทพผู้รักษาทิศทั้งสี่ นะครับโดยท่านเนี่ย เป็นประธานผู้รักษาอุดรทิศหรือทิศเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นคนเชียงใหม่ก็จะดูจะเกี่ยวข้องกับท่านค่อนข้างจะมากนะครับ นอกจากนี้แล้วอย่างที่ทราบท่านเป็นประธานแห่งทรัพย์นะครับมีหน้าที่ปกครองยักษ์รากษสภูตผีอสูรและปีศาจ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ บูชาท่านนะครับหรือมีเหรียญท่านนะฮะคล้องคอติดตามตัวเนี่ยก็จะเชื่อว่าจบทุกอย่างครับระวังได้ทุกอย่างนะครับนอกจากเรื่องทรัพย์แล้วก็ยังสามารถการพูดผีปีศาจอะไรได้เพราะท่านเป็นผู้เป็นอธิบดี นะครับ ในเรื่องของรามเกียรติ์ก็มีการบรรจุเรื่องราวของท่านไว้เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพี่น้องต่างมารดากับทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เป็นเจ้าแห่งรากษส ส่วนท่านพ่อท่านเนี่ยเป็นเจ้าแห่งยักษ์ ยักษ์ในมุมมองนึงแล้วตามตำรานะครับยักษ์เป็นเทวดาจำพวกหนึ่งครับ นะครับที่อยู่ในการปกครองของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณยักษ์จะมีความดุนะครับมีความหวงแหนอาณาเขตของท่านอยู่ ส่วนกุมภัณฑ์ จะเป็นบริวารของท้าววิรุฬหก เป็นโลกบาลอีกองค์หนึ่งครับแต่ว่าดูแลทางด้านใต้ นะครับกุมภัณฑ์เนี่ยจะมีววิมานมีมีหลายชนชั้นนะครับคือชั้นสูงก็จะมีวิมานลอยนะฮะชั้นกลางก็จะอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์อยู่ตามถ้ำป่าภูเขานะครับ ที่อยู่ในกลุ่มนี้เดียวกันอันเดียวกันอีกอันนึงไม่ใช่เป็นกลุ่มเดียวกันฮะเป็นลำดับลงมาก็คือรากษส รากษสจะเป็นหนึ่งใน หมู่กุมภัณฑ์ชั้นต่ำสุด เข้าข่ายว่าเป็นอุสารอสุรกาย บ้างก็อยู่ตามน้ำนิสัยดุร้ายแล้วก็อยากเป็นพวกที่ปรารถนาจะได้กินเนื้อสัตว์นะครับต่อมาอสูรอสูรนี่แต่เดิมจริงๆแล้วเป็นเทวดานะครับแล้วรบแพ้หรือเป็นพวกที่ทำผิดแล้วถูกผลัก ลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นเป็นยักษ์นะครับอสูรบางคนนึกว่าอสูรนี่เป็นยักษ์ อันสุดท้ายนะฮะลำดับชั้นสุดท้ายลงมาก็คืออสูรกาย พวกนี้จะเป็นพวกที่อยู่ในภพเดียวกับเปรต นะครับมีทิฏฐิมานะสูงเกิดจากความโลภใครที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกแล้วมีความโลภมากเนี่ยก็อาจจะต้องไปเป็นเปรตหรือไม่ก็ไปเป็นอสูรกายในที่สุด ส่วนตัวพี่เองเนี่ยนะครับมีความผูกพันกับความเป็นเชียงใหม่มาพอสมควรนะครับครับผมฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องเสาหลักเมืองที่น้องถามใช่ไหมครับก็หมายถึงเสาคงจะหมายถึงเสาอินทขิล ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับการได้มาของเสาอินทขิลเนี่ยนะฮะก็เกิดจากตามชื่อเลย นะครับคือสมัยก่อน รากเหง้าของเราโบราณตามตำนานก็คือพวกชาวลัวะ นะครับชาวลัวะเนี่ยเกิด มีการลุกลานของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายทั้งหลายนะครับแล้ว ก็ เลยไปขอพรจาก องค์อินเจ้าสวรรค์ท่านก็เลยประทานเสาหลักเมืองลงมาให้แล้วก็มียักษ์สองตน มารักษาเสาเอาเสาเนี่ยมาวางไว้ที่เมืองเชียงใหม่ มันก็มีเรื่องราวอะไรตรงนั้นเยอะแยะมากมายจนผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ที่เรารู้จักกันในเรื่องของ การใส่ขันดอก อืมนะครับการใส่ขันดอกคนเหนือเรียกว่า เดือนแปดเข้าเดือนเก้าออก นะครับในงานวันใส่ขันดอกเนี่ยจะมีการแห่ พระเจ้าแสนฝนหา นะครับ แห่ ในการแห่วันนั้นน่ะจะมีความอัศจรรย์อยู่ก็คือในทุกปีที่มีการแห่ขันดอก จะมีฝนตกอยู่ตลอดเวลา ครับผมฮะ พี่เองเคยมีอยู่หนหนึ่งที่พาเพื่อนที่มีเซนส์สัมผัสมาในเชียงใหม่นะครับน้องตุ้ย
ครับผม
ก็ เขาไม่ได้รู้จักเชียงใหม่เลย นะครับแต่มาถึงเชียงใหม่ พี่ก็ให้ทายตอนนั้นอยู่ตรงประตูวัด เจดีย์หลวง แล้วมันก็ล้อมไปด้วยถนนคนเดินนะครับมองไม่เห็นหรอกเสาหลักเออเสาหลักเมืองหรือต้นต้นยางที่อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออมันมืดไปหมดแล้วก็มืดมืดเต็มไปด้วยร้านนะฮะแต่ก็มีแสงไฟแล้วพี่ก็ทำทายว่า เออ คุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบสัมผัสอะไรตรงนี้ได้บ้างเขาก็บอกว่า สัมผัสว่าเคยมี เหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น นะฮะเป็นการวิปริตเกิดขึ้นบนถนนแห่งเนี้ยพี่ก็บอกว่าถูกต้องในสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีอสนุอสนุอสุนีบาตนะก็คือฟ้าผ่า ลงมาผ่าใส่ พญาเมงรายสิ้นพระชนม์บนถนนเส้นนั้นนะครับ แล้วพอพี่พาเลี้ยวเข้าไป ตรงประตูวัดนะครับเขาบอกว่าเธอบอกว่า พี่โอ๊ต นะฮะยักษ์ยักษ์ยักษ์สูงเท่าต้นนี้เลยต้นไม้นี่เลย ก็คือ เป็นใครก็ไม่รู้ฮะว่ามีรูปปั้นยักษ์อยู่ฝั่งซ้ายขวาของประตูวัดเจดีย์หลวงนะครับฝั่งซ้ายมือจะชื่อว่าองค์ยักษราชฝั่งขวามือจะชื่อองค์อมรเทพแต่ตอนนั้นคือไม่มีใครเห็นหรอกแต่เซนส์สัมผัสของผู้หญิงคนนี้จับได้ว่ามีพลังงานของยักษ์อยู่ซึ่งสูงเท่ากับต้น ต้นยางต้นนี้ นะครับครับผมฮะ ส่วนว่า ต้นยาง น้องต้นเอ่อน้องตุ้ยครับผมฮะ ต้นยางเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าน้องรู้จักถนน เชียงใหม่ลำพูนอีกชื่อหนึ่งเขาชื่อว่าถนนยางเนิ้งครับผมฮะ ยางเนิ้งเนิ้งแปลว่ามันหย่อนลง ใช่ไหมครับ ยางก็คือต้นยางนาฮะแล้วก็ยางเนิ้งก็คือ เต็มไปด้วยกิ่งของต้นยางที่เนิ้งลงมาที่หย่อนลงมานะครับจริงๆแล้วเนี่ย ตามที่สืบหาข้อมูลเนี่ยฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ต้นยางนาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ต้น จากที่มีเคยมีนะฮะ สองพัน ต้น นะครับ ก็คือมันถูกปลูกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็ มาจนถึงสมัยรัชกาลที่หก นะครับแล้วต้นเพราะฉะนั้นบวกลบเวลาดูแล้วเนี่ยนะครับรัชกาลที่ห้าก็คือตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับบวกลบไปแล้วเนี่ย ต้นยางเหล่านี้จะต้องอายุเฉลี่ยนะครับประมาณหนึ่งร้อยปีบวกลบขึ้นไปนะครับแล้วที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดก็คือ ต้นยางนาที่อยู่ในวัดเจดีย์หลวงนั่นแหละครับครับผมฮะเพราะว่าได้ถูกเป็นไม้หมายเมืองมาตั้งแต่สิ้นรัชกาลที่หนึ่งคือปลูกมาตั้งแต่ปี สองพัน สามร้อยห้าสิบสาม นะครับอายุตอนนี้ก็น่าจะร่วมสองร้อยสิบเอ็ดปีถูกไหมครับ ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นยางนาที่เราพูดถึงตรงเนี้ยที่วัดเจดีย์หลวงที่เป็นที่สถิตของท่านพ่อท้าวกุมพันธ์ที่เป็น ผู้รักษาเสาหลักเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับส่งสัญญาณความต้องการอากาศครับผมฮะ ยกลากดันจากพื้นนะครับเพราะก่อนหน้าเนี่ยมีการล้อมไปด้วยปูนคอนกรีต ไว้นะครับก็เลยมี นักวิชาการครับผมฮะช่วยกันเข้าไปดูแลต้นไม้ตรงนี้โดยการทุบปูนเหล่านั้นออก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องเล่าครับผมฮะว่า ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมครับ เสาหลักเมืองแล้ว ท่านพ่อท้าวกุมภัณฑ์ ต้นยางเนี่ยเกี่ยวพันอะไรกับความเป็นเชียงใหม่ สรุปก็คือเสาอินทขีลก็คือเสาที่ พระอินทร์ประทานไว้ให้กับ จังหวัดเชียงใหม่หรืออาณาจักรล้านนาในอดีตใช่ไหมครับท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณทำไมต้องกล่าวถึงท่านครับเพราะว่าท่านเป็นเจ้าแห่งยักษ์ภูตผีใช่ไหมครับเป็นประธานแห่งยักษ์ทั้งปวงนะครับเวลามีงาน เดือนแปดเข้าเดือนเก้าออกก็คือการบูชาเสาอินทขีลหรือการใส่ขันดอก ในภาพของคนที่มองเห็น ความเป็นทิพย์หรือโลกมิติทับซ้อนเนี่ยจะเห็นท่านเลยครับผ่านชั้นฟ้าลงมาเป็นประธาน อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้านะครับแล้วก็อยู่ในการในพิธีโบราณเหล่านั้น แล้วสิ่งเหล่านั้นเลยครับน้องตุ้ยเคล็ดลับเลยนะในการไปใส่ขันดอกหรือไหว้สาวอินทขิลเนี่ย วันนั้นเนี่ยอะไรที่อยู่ในงานเป็นทิพย์หมดเลยครับน้องเอาน้ำมากรวดน้ำ อธิษฐานจิตไปตรงไหนก็ถึงทั้งเทวดาฟ้าดินถึงนรกอธิษฐานสำเร็จผลแน่นอนเพราะว่าเป็นงานที่องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเป็นประธานโดยเฉพาะแล้วก็ยังมีเทวดาประจำเมืองอะไรทั้งหลายมาอำนวยอวยพรให้ ทั้งดอกไม้ทั้งน้ำผลไม้อะไรต่างๆที่ที่คนมาไหว้สาท่านน่ะเป็นทิพยะทั้งหมด นะครับครับผมก็ประมาณนี้ครับน้องตุ้ย เทปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับผมครับ
ครับผม
โอเคครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับน้องตุ้ยครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ